สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้ฟังกันครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในช่วงของการรีวิวตัวเกม NFT นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาตัวรีวิวต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มเกมดีกว่า ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ทักผมเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าอยากจะให้ผมรีวิวตัวนี้มากๆเลยนั่นก็คือแพลตฟอร์มที่เรียกว่าตัว Gala Game นะครับโดยตัว Gala Game เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มเอ่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นการเหมือนเป็น hub ของเกมอะเนาะมันจะมีหลาย ๆเกมนะครับที่รันอยู่บนแพลตฟอร์มของเขาเนาะแล้วก็เขาเองเนี่ยจะเป็นเหมือนจะนำเกมใหม่ ๆ เข้ามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงหัวข้อนะที่จะไล่ปูเลยว่าตั้งแต่ Gala Game คืออะไรนะครับตัวเหรียญของมันเอาไว้ทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับและที่สำคัญมีอีกอันนึงที่พิเศษมากคือ Gala Node นะครับโดยตัวของมันเนี่ย Gala Node เนี่ยเพื่อนๆให้ความสนใจกันมาก มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็แล้วก็วิธีการที่จะหารายได้จากมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เนี่ยมาคุยกันครับ แต่ก่อนที่จะรับชมกันในส่วนของเนื้อหาครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการแนะนำให้มีการลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัลแต่เพียงอย่างใดนะครับ เป็นเพียงการรีวิวในส่วนของตัว Gala Game นะครับภาพรวมนะครับรีวิวภาพรวมเท่านั้นนะ ใครที่สนใจจะมาลงทุนหรือจะอะไรเนี่ยก็ต้องไปศึกษาต่อนะครับแล้วก็ต้องวิเคราะห์นะครับความเหมาะสมว่าเหมาะกับตัวเองไหมนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันในส่วนเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยเรามาเริ่มต้นกันครับที่ PowerPoint ของผมแล้วกันนะครับว่า Gala Game คืออะไรครับ Gala Game เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มเกมนะครับที่รันอยู่บน Ethereum Chain นะครับแต่ว่าตัวกระเป๋าเขาเองเนี่ยจะเป็นตัวกระเป๋าของ Gala โดยเฉพาะเลยนะครับจะไม่ได้แบบไปผูกกับ MetaMask หรืออะไร แต่ว่าความพิเศษของตัว Gala Game เนี่ยมันเป็นเหมือนเกม hub นะครับที่จะมีการนำเกมหลายเกมเนี่ยมาให้เราเลย โดยปัจจุบันนี้ครับก็มีเกมนะฮะที่เปิดให้เล่นแล้วนะก็กำลังที่จะเปิดให้เล่นนะครับอยู่นะบน Gala Network เนี่ยได้แก่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับมี Echo of Empire มี Spider Tank ตัวนี้เนี่ยมีเปิดให้ลองตัว Beta Test นะครับซึ่งไปลองเล่นมาแล้วเนี่ยโหค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับเป็นเกมแนวแบบรถถังยิงกันใช้คล้ายพวกแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับแต่เป็นรถถังเลยมีทีมสามารถต่อสู้กันได้ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนจะเป็นพวกแบบ .A หรือว่า R อาร์ โอ วี แบบที่เป็นรถถังสู้กันนะครับมีวางแผนมีกลยุทธ์มีอาวุธต่างๆ ที่เราสามารถจะปรับได้ คือแบบสนุกมากเดี๋ยวไว้ผมมีเวลาเนี่ยจะมารีวิวเกมนี้ให้ฟังอีกที แล้วก็มีตัว Town Star นะครับตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวที่หลายเกมเนี่ยก็เริ่มเล่นไปแล้วแล้วก็ราคากำลังพุ่งมากเลยใช่ไหมแต่ต้องบอกตรงๆเลยว่าตัว Town Star ผมยังไม่ได้ไปลองเล่นนะครับไม่มีเวลาจริงๆกำลังหาเวลาเข้าไปลองเล่นอยู่ มีดู NFT ไปบ้างนะครับแต่ยังไม่มีเวลาจริงๆครับยังไงก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาลองไปเล่นเดี๋ยวเอาจะมารีวิวแยกฟังกัน มีตัวของตัว Midandus ครับ Fortify ซึ่งก็จะเห็นว่านะครับก็มีอยู่ ห้า เกมนะครับแล้วก็ ห้า เกมเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวไว้จะมารีวิวแยกให้ฟังอีกทีครับ ในส่วนของตัวเหรียญนะครับของตัว Gala Node เนี่ยก็จะเป็นตัว Gala Token นะครับซึ่งจะเป็น Utility Token นี่แหละ ตัวเหรียญของมันไว้ใช้ทำอะไรครับ ไว้ใช้ในการ ซื้อนะครับของใน Marketplace ของมันซื้อ node ซื้อ ticket ซื้อ เอ็น เอฟ ที อะไรที่อยู่ใน Gala Game นะครับก็เดี๋ยวผมไม่เปิดให้ดูว่าเวลาซื้อซื้อยังไง แล้วมันมีของให้ซื้อต้องบอกว่าเยอะมาก แล้วถ้าได้เข้ามาสัมผัสเนี่ยของมันน่าซื้อหมดเลยครับ แต่ว่าแน่นอนมันจะราคาก็มีตั้งแต่ถูกจนสูงเลยนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับ โดยเหรียญของ Gala Token ณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนมั่งก็แน่นอนนะครับ หาได้จากทาง Exchange ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีหลาย Exchange มากๆเลยครับ มีในส่วนของ Binance โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับ มี KuCoin มี เกต ไอ โอ มีหรือจะซื้อที่ Uniswap ก็ได้นะครับ ก็เป็น Ethereum Chain นะเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออย่างของไทยเองก็มี Zipmex ใช่ไหมครับ ที่มีตัวเหรียญ Gala อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือที่ที่เราสามารถที่จะได้รับเหรียญ Gala ได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัว Gala Node นะครับ โดย Gala Node เองเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนอ่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่แล้วหลักการก็คือมันจะคล้ายๆกับเครื่องขุดนะครับ ที่เราซื้อมาไว้เนี่ยเราก็ตั้งไว้เราเปิดคอมทิ้งไว้แล้วเราก็ปล่อยมันรันเนี่ยเราจะได้ตัวเหรียญกาล่าออกมาทุกวัน นะครับอ่ะถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนเครื่องขุด Ethereum เครื่องขุด Bitcoin อะไรก็ว่าไป แต่ว่าจะคนละหลักการกันนะ โอเค ทีนี้ผมขอขยายความในส่วนของ Gala Node ก่อนละกันนะครับ Gala Node เนี่ยคืออะไร Gala Node นะครับมันมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าตัวอ่า Founder Node นะครับหรือเป็น node แบบ node ของผู้ก่อตั้งนะ ซึ่งจะมี node ทั้งหมดนะครับอยู่ ห้าหมื่น node โดย ห้าหมื่น node เนี้ยเนี่ยเราก็สามารถที่จะคือหน้าที่ของมันนะไว้ใช้ในการช่วยกันตรวจสอบธุรกรรมนะครับในเกมนะแล้วก็รักษาความปลอดภัยของ Gala Network นะครับก็จะทำหน้าที่แหละเป็นเหมือนตัวที่เราตั้งไว้ในคอมเปิดออนไลน์ไว้ แล้วก็มันจะมีการตรวจสอบธุรกรรมกันตลอดเวลานะครับซึ่งปัจจุบันตัว node เนี่ยจะถูกขายไปมากกว่า สี่หมื่น node นะครับโดยอันนี้เนี่ยก็เป็นยอดล่าสุดตอนที่ผมอัดคลิปนะก็คือตอนนี้เนี่ย node เนี่ยที่ถูกขายออกไปจะมีทั้งหมดก็จะเป็น node ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับเนี่ยเนาะ just sold นะครับแล้วก็ซึ่งราคา node ณปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับสหรัฐนะครับ ยู เอส ดี นะซึ่งเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มราคาทุกๆหนึ่งร้อย node เนี่ยนะครับจะทุกๆการหนึ่งทุกๆหนึ่งร้อย node เนี่ยก็จะเพิ่มอีก หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับเนี่ยเขาจะเห็นว่าเนี่ยครับณปัจจุบันที่ตรงนี้เนาะ เหลืออีกประมาณเจ็ดสิบสาม node นะครับเนี่ยจะขายอีกเจ็ดสิบสาม node ราคาจะขึ้นไปเป็น หกหมื่นสามพันห้าร้อย ซึ่งถ้าดูตรงนี้เนี่ยก็สองล้านหนึ่งนะครับสองล้านกว่าบาท นะครับ node node หนึ่งนะถ้าเราต้องการที่จะตั้ง node ของ Gala เนี่ยต้อง ซื้อ Gala นะครับในจำนวนเงินสองล้านกว่าบาทนะครับเพื่อมาซื้อตัว Gala Node นะครับถ้าเราต้องการที่จะเป็นเจ้าของ node Gala เนี่ยเราต้องซื้อนะครับในจำนวนเงินประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทณปัจจุบันนะครับวันนี้คือวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับตอนหลังจากนี้ก็เกิดว่า node ถูกขายไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละพันนะครับซึ่งเขาประเมินการกันไว้ว่าถ้าจบที่ ห้าหมื่น node พอดีเนี่ยราคามันจะไปตกประมาณสี่ล้านกว่าบาท นะครับ node สุดท้ายนะตกสี่ล้านกว่าบาทอ่ะทีนี้ เราเห็นว่า node เนี่ยมันราคาแพงมากเลยใช่ไหมครับ อย่างนี้เนี่ย แล้วมันต้องมีผลตอบแทนที่ได้กลับมาสิ return ของมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมคนถึงยอมใช้เงินลงทุนเยอะทำไมคนถึงยอมใช้เงินลงทุนเยอะนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ซื้อ Gala Node มาเหมือนกันครับ แต่ตอนที่ผมซื้อเนี่ยก็ประมาณราคาประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ตอนนี้ราคา up มา สอง ล้านกว่าบาทนะ ขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวนะครับ ซึ่งแพงมากนะครับ ทีนี้เนี่ย ทีนี้นะครับ ในเมื่อราคาของตัว Gala Node มันแพงขนาดนี้เนี่ยทำไมคนเขาถึงอยากซื้อกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยก็ยังซื้อไม่หยุดเลยนะณปัจจุบันนะสองล้านกว่าบาทแล้วก็ยังมีคนซื้อกันอยู่ ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็คือในเรื่องของรางวัลนะครับที่มันจะได้มานะจากการที่เราลงทุนใน node พวกนี้ มีลักษณะของ สาม อย่างนะครับหลักๆด้วยกันนะเนาะรางวัลก็คือในส่วนของเราจะได้ตัวเหรียญกาล่านะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ ก็คือกาล่าเนี่ยตัวเหรียญ Gala Token นะเราจะได้จากทางที่เราตั้ง Gala Node ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่มีในส่วนของ Gala Node เนี่ยก็จะได้รับกาล่านะครับต่อวันไป อย่างที่ สอง ก็คือเหรียญนะครับของเกมนะครับเกมโทเค็นนะครับก็ในในในกาล่าตอนนี้มันมีเกมอะไร run อยู่บ้าง ก็เราจะได้รับเหรียญของเกมนั้นๆไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีตัว Town Star อยู่นะครับ ก็เราจะได้รับเหรียญของ Town Star นั่นเองนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือเรามีโอกาสที่จะสุ่มได้ เอ็น เอฟ ที นะครับ หรือมีโอกาสที่จะได้ซื้อ เอ็น เอฟ ที พิเศษพิเศษก่อนชาวบ้านเขาสำหรับคนที่ถือตัวกาล่านะครับ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที แน่นอนนะครับ พอเป็น เอ็น เอฟ ที ในส่วนของ GameFi เนี่ย ตัว เอ็น เอฟ ที เราสามารถเอาไปหาเงินต่อได้นะครับ หาเงินต่อได้ ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมคนเนี่ยถึงเข้ามาซื้อ Gala Node เยอะกันเหลือเกินนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยก็ซื้อถามว่าซื้อช้าไปไหมผมมองว่าผมอยู่กลางๆนะครับ แต่ว่าคนที่ซื้อกันก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยยิ่งแบบพวกกลุ่ม node หมื่น node สองหมื่น node สามหมื่น node แรกๆเนี่ยต้องบอกว่าโหโคตรคุ้มเลยป่านนี้คือรวยกันยับยับแล้วนะครับจากการที่มี node นะครับโอเค ทีนี้อ่ะก็มาดูอีกนิดนึงว่าทำไมผมถึงซื้อ Gala Node นะ ตัวรางวัลตรงนี้แสดงว่าตัวรางวัลตรงนี้มันต้องมากพอหรือผมมองแล้วว่าคำนวณแล้วว่ามันคุ้มกับการที่ผมจะซื้อนะ Gala Node ถูกไหมโอเค ทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่าทำไมผมนะถึงซื้อ Gala Node นะครับก็ส่วนหนึ่งเลยข้อที่หนึ่งเลยอันนี้สำคัญมากนะครับผมประเมินตัวผมเองแล้วว่าเงินประมาณที่ผมลงทุนไปเนี่ยไอ้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านของผมนะถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรจริงๆที่ผมไม่คาดฝันหรือผมไม่รู้จริงๆอะนะผมรับได้นะครับถ้าเกิดว่ามันหายไปอย่างนั้นอันนี้ผมโอเคในระดับหนึ่งนะครับทีนี้อย่างที่สองก็คือผมมองตัว Gala Node เนี่ยเป็นในเทอมของ long term investment นะครับก็คือในส่วนของต้นทุนนะของผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเวลาที่เราได้รับ reward นะครับก็จะได้รับประมาณ สามถึงสี่ร้อย กาล่าต่อวันณปัจจุบันนะครับณวันที่หนึ่งประมาณเนี้ยผมจะได้รับอยู่ประมาณ ส มถึงสี่ร้อย กาล่า คือมันจะเหมือน random เหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยมีคนออนไลน์ node อยู่เยอะแค่ไหนนะครับ มันจะเป็นการปรับกัน ถ้าคนออนไลน์เยอะมันก็จะแบ่งส่วน เหมือนเขา fix กาล่าอยู่แล้ววันนี้ทุกวันเนี่ยเขาจะปล่อยกาล่าอยู่เท่านี้ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอ่ามีคน on node เยอะใช่ไหมครับ มันก็จะได้รับรางวัลแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป แต่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับ ผมจะได้รับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กาล่าต่อวัน ณ วันที่ผมซื้อนะ กาล่าจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ซึ่งผมคำนวณแล้วผมจะได้ตกนะครับ จะได้ตกนะ อยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อวันนะครับ เมื่อถ้าผมเนี่ยเอาไปคำนวณต่อนะ ห้าพัน บาทของผมเนี่ย ถ้าเกิดเอาไปคำนวณกับรายได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับ ตัว ห้าพัน บาท ไอ้ตัวหนึ่ง ถ้าเกิดว่าผมเอา หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับ อ่า หาร ห้าพัน บาทนะครับ ผมจะได้ตกมาว่าผมจะคืนทุนนะนะ ใช้เวลาคืนทุนเนี่ยประมาณ สองร้อยหกสิบ วันนะครับ ซึ่งก็ไม่ถึงปีถูกไหม ได้วันละ ห้าพัน นะ แล้วก็คืนทุนภายในประมาณ สองร้อยหกสิบ วัน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกาล่าก็ราคาขึ้นไปแล้วนะ หลังจากที่ผมซื้อไปเนาะ ก็ เอ่อ ตอนนี้กาล่าอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมหากาล่าก่อนสิ โอเค นี่ครับก็เป็นกราฟราคากาล่าณปัจจุบันนะ ซึ่งกาล่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ ศูนย์จุดหกห้าห้า นะครับ ศูนย์จุดหกห้าห้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูอะเนาะ ศูนย์จุดหกห้าห้า นะครับ ผมก็ใช้อย่างนี้เลย ผมก็เอา ศูนย์จุดหกห้าห้า คูณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็คูณประมาณ สามสิบสอง นะครับ ต่อวันอะนะ เนี่ยครับ ผมจะคืนทุนเร็วขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันนะครับ เนี่ย ก็คือณราคาปัจจุบันเลยนะ แต่ว่าทีนี้นะครับ ทีนี้ในการที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ย เราคิดแต่ด้านดีไม่ได้ถูกไหมครับ ผมก็คิดไว้แล้วว่าก่อนที่ผมจะลงทุนเนี่ย ผมก็คิดในแง่ร้ายสุดๆเลย สมมุติว่า สมมุติว่ากาล่ามันเกิดลงหนักมากๆเลยครับ มันเกิดลงไปเหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าผมลงที่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ถ้าผมราคากาล่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ผมจะคืนทุนเนี่ยประมาณ สองร้อย อ่า เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยแปดสิบ วันใช่ไหม สองร้อยแปดสิบ วัน ถ้าเกิดว่าอยู่ ถ้าเกิดขึ้นไปมากกว่านั้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นเหนือ ถ้าเกิดว่าราคามากกว่า ศูนย์จุดสี่ห้า ผมก็จะคืนทุนน้อยกว่าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าราคามันต่ำกว่าแล้ว สมมุติเลยผมให้ worst case เลยที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เวลาที่ผมจะคืนทุนของกาล่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปลองคำนวณดูนะ ก็จะอยู่ที่ผมจะคืนทุนทั้งหมดนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ วัน ซึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ วันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณ สามพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะประมาณ สาม ปีครับ สาม ปีเนี่ย เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าราคากาล่ามันตกไปได้ขนาดนั้นเนี่ย ผมรับได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือผมรับได้นะ ผมรับได้นะครับ นั่นก็เลยผมก็เลยเลือกที่จะลงทุนไป ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดว่าลงไปเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง จะคืนทุนประมาณ สาม ปีนะครับ ซึ่งต้องถามเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องกลับไปถามตัวเองนะครับว่าถ้ากาล่าตกไปเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง จริงๆนะครับ เพื่อนๆ สาม ปีเนี่ยจะรอได้ไหม นะครับจะรอได้ไหมจะเดือดร้อนไหมเรื่องเงินนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมถามตัวเองแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้นะครับ Gala Node เนี่ยก็ตัวราคาของ Gala Node เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองล้านนะครับจากที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะเนี่ยประมาณ สอง ล้านกว่าก็ถ้าเกิดว่ามันศูนย์จุดหนึ่งก็จะคืนทุนช้าขึ้นแล้ว อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปคำนวณกันเองนะครับแต่อันเนี้ยผมลองคำนวณจากการที่ผมใช้แค่กาล่าอย่างเดียวเลยนะผมเอาแค่กาล่ามาคำนวณอย่างเดียวเลย ไม่รวม NFT พิเศษกับไม่รวมเหรียญของตัวเกมที่เป็นพวก Town Star อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดรวมพวกนั้นเนี่ยมันก็จะคืนทุนเร็วขึ้นกว่าเลขตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าผมไม่อยากเอามารวมผมอยากคำนวณแค่กาล่าดิบๆให้ดูเลย เอาแบบ worst case เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าในส่วนหนึ่งเลยอีกข้อหนึ่งก็คือส่วนของศูนย์ราคากาล่าที่จะลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง จริงๆอ่ะผมว่าก็เป็นไปได้ยากนะครับ ถ้าดูจากกราฟเนาะอ่ะลองไปดูจากกราฟดู เหตุผลแรกเลยก็ดูจากกราฟนะครับ ก็คือเนี่ยจากกราฟเนี่ยกาล่าของเราเนี่ยมันมีแนวรับอยู่ประมาณนะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก แถวนี้ ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาแนวนี้จริงๆ เรายังเหลือประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ แถวนี้ครับ ซึ่งผมมองว่าแถวๆนี้เองก็เป็นแนวที่แข็งมาก เอาแบบแย่ๆจริงๆเนี่ยครับก็ลงมาแถวนี้ ศูนย์จุดสอง ซึ่งผมว่าด้วยมันมีเหตุผล support อยู่นะทำไมผมถึงคิดว่าอ่ะด้วยผมคิดว่ามันราคาเนี่ยมันคงไม่น่าแบบหลุดลงไปไกลขนาดนั้นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่คือผมคิด worst case มากๆเลยนะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ผมคิดว่าตัวราคา Gala Token เนี่ยมันจะไม่ลงไปขนาดนั้นนะครับ ก็คือในส่วนของเนี่ยครับ ผมมองว่าตัวแพลตฟอร์ม Gala Game เนี่ยมาครับมันมีความต้องการใช้ตัว Gala Token อยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกมนะครับที่คือต่อให้มันเกมที่ออกมามันระบบมัน fail หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมยังมองว่ามันยังมีเกมเนี่ยสลับขึ้นมาให้เราเล่น มีเกมที่สลับหน้าม้ากันทำให้เรามีการที่จะต้องใช้เหรียญกาล่าอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ NFT เองที่มันปล่อยออกมาค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็มีอะไรให้เราใช้กาล่าอยู่เยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดการใช้งานเมื่อเกิดอะไรกันอย่างเงี้ยครับ ตัวกาล่าเองอ่ะก็จะไม่สามารถที่จะราคาตกลงไปเยอะขนาดนั้นได้นะครับ ทีนี้ก็มีอีกข้อหนึ่งด้วยนะครับที่ส่งผลต่อในเรื่องของตัวราคากาล่าโทเค็นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของจำนวนการที่เราจะได้รับเหรียญตัวกาล่าจากการขุดของ node เนี่ยต่อวันเนี่ยนะครับ มันจะลดลงนะในอนาคตทุกๆ ปีนะครับตัว Gala Node มันจะมีการ halving นะครับ มันจะเกิด halving ทำให้เราได้รับเหรียญกาล่าลดลงครึ่งหนึ่งนะครับตอนทุกวันนี้เรารับอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ทุกๆเดือน July นะครับ มันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะ แสดงว่าเราจะต้องเอา สามร้อยห้าสิบ ไปหารนะครับ July หน้านี้เราจะได้รับกาล่าอยู่ที่นะครับ สามร้อยห้าสิบ หาร สอง จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นหมายความว่านะครับตัวราคาล่าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพุ่งสูงขึ้นได้นะ คือมันจะมีการเปิดขึ้น ถ้าเกิดว่าสมมุตินะ ตัวเกมของเขาเองเนี่ยมีการทำออกมาดีแล้วมันมันเกิด ecosystem การใช้งานในเกมอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมันได้รับเหรียญกาล่าจากการขุดนะครับน้อยลง ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ แหล่งเดียวที่กาล่าปล่อยออกมาคือจาก node นะครับ จาก node เท่านั้นนะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะอนุมานได้ว่าตัวเหรียญกาล่าเนี่ยอาจจะการที่จะลงไปหนักๆเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก อันนี้ข้อที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม ข้อหลักๆนะครับที่ผมมองแล้วว่าเออเนี่ยทำไมผมถึงลงทุน Gala Node อ่ะผม wrap up อีกนิดนึง ข้อแรกคือผมประเมินความเสี่ยงตัวเองแล้ว ต่อให้กาล่าลงแบบสุดใจเลยหรือว่าหายไปเลยก็แล้วแต่เนี่ยผมรับได้ครับ เงินจำนวนประมาณนี้ผมรับได้อยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้ worst case ที่มันจะหายไป หรือแม้แต่การที่มันจะลงหนักจริงๆมันก็เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับ อันนี้ผมก็เลยมองว่าโอเคครับ ทีนี้ข้อที่สองก็คือผมมองว่าในส่วนของตัวมูลค่าของกาล่าเนี่ยมันมีโอกาสตกได้ยากครับ ก็คือในส่วนของการที่มันมีเกมนะครับมาเปลี่ยนหน้าม้ากันสลับกันตลอดเวลาเลยใช่ไหมมีอยู่ ห้า เกมในปัจจุบัน อนาคตก็จะมีอีกนะครับทำให้ปริมาณการใช้เหรียญของกาล่าเนี่ยมีอย่างต่อเนื่องใช่ไหมมีตัว เอ็น เอฟ ที ออกมาเยอะมากครับ เอ็น เอฟ ที ของเกมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อ เอ็น เอฟ ที แต่ผมก็มาเสียกาล่าเยอะมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะ เดี๋ยวลองเปิดไล่ให้ดูแล้วกัน ข้อที่สามก็คือในส่วนของการที่นะครับเขาจะมีการ halving ตัวเหรียญกาล่าอยู่เรื่อยๆ เท่ากับว่าเดี๋ยวมันจะมีการนะครับลดเหมือนลดจำนวนการขุดลงนะครับทุกๆเดือนตุลาของทุกปีนะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อหนึ่งเลยที่ทำให้ผมมองว่าแน่นอนเราจะทำเงินจากตัวกาล่าได้เรื่อยๆ แล้วก็ตัว node เนี่ยมันจะตรึงราคาเอาไว้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้น่าจะมาถึงคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนอยากรู้แล้วนะครับ ก็คือซื้อ Gala Node ตอนนี้คุ้มไหมนะครับ ตอนนี้ราคา สอง ล้านนะครับ ถ้านานไปเรื่อยมันก็จะไปจบที่ประมาณ สี่ ล้านใช่ไหม ถ้าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปผมอยู่นะวันที่หนึ่งธันวานะครับ เพื่อนๆถามว่าผมว่าคุ้มไหม ผมอยากจะให้เพื่อนๆกลับไปตอบตัวเองนิดนึงนะครับ ก็คือเราอะอยากจะเล่นเกมกาล่าไหม อันที่หนึ่งนะ เราเรามาลอง ผมอยากให้เพื่อนๆมาลองเล่นเกมก่อนก็ได้ มาลองเล่นมาลองดูมันก่อนศึกษามันก่อนว่าเฮ้ยเราอยากจะลงทุนเราอยากจะเล่นในตัวเกมของมันจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าสมมุติเราอยากจะเล่นเกมหรือว่าเราอยากจะลงทุนมองแล้วว่าอาจจะไม่ต้องอยากเล่นก็ได้แต่มองแล้วว่าตัวเกมมันมี potential ที่อาจจะโตได้อีกเยอะในอนาคตเนี่ยอ่ะอันนี้อาจจะผ่านข้อที่หนึ่งนะครับคือเกมน่าลงทุนไหม แล้วอย่าลืมนะ การที่เรามี node เนี่ยก็หมายความว่าเราจะเข้าถึง เอ็น เอฟ ที ต่างๆเนี่ยได้มากกว่าคนอื่นเขานะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนใน Gala Node ถ้ามีข้อนี้จริงๆ ถ้าอยากเราลงทุนกับมันจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือถ้าเงินจำนวนสองล้านสามล้านตรงนี้เนี่ยหายไปนะครับเพื่อนๆรับได้ไหมหรือแม้แต่การที่ราคา Gala Node มันตกมากๆแล้วเราอาจจะต้องอยู่ในแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคืนทุนช้าแบบคืนแบบกว่าจะคืนทุนคือ สี่ห้า ปีเนี่ยรับได้ไหมถ้ารับได้เนี่ยอันนี้ก็คือตอบโจทย์ใช่ไหมครับตีไว้เลยว่าเนี่ยกว่าจะคืนทุนห้าปีหรือถ้าแบบเอาแบบแวด worst case สุดๆเลยนะครับก็คือมันอาจจะหายไปได้เลยแล้วเพื่อนๆยังรู้สึกหายไปก็ยังรู้สึกขำๆชิวๆกันอยู่เนี่ยนะครับก็โอเคก็ผ่านใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยผมเลยคิดว่าลอง checklist สองข้อดูนี้ครับเราลอง manage manage เราลอง money management เงินตัวเองเราลองมองดูกันในส่วนของตรงนี้เองถ้าเกิดว่าเราตอบตัวเองแล้วว่าโอเคฉันรับได้ทั้งสองข้อนี้ฉันมีคุณสมบัติที่ผ่านก็ แล้วแต่เลยครับลองดูนะครับไม่ได้แนะนำนะครับลองดูนะครับอ่ะโอเคนะครับก็เราก็ดูในเชิงของตัว PowerPoint จบแล้วเนาะก็น่าจะได้ข้อมูลแล้วเนาะว่ามุมมองผมที่มีต่อตัว Gala Game หรือ Gala Node เนี่ยเป็นยังไงนะทำไมผมถึงลง แล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปประเมินนะครับเหมือนไป checklist ตัวเองก็ได้ว่าอะไรยังไงครับถ้าเกิดว่าเราลงทุนแล้วเนี่ยมันต้องสบายใจครับเราต้องแน่นในข้อมูลเราต้องไปหาข้อมูลระดับหนึ่งเลยนะถ้าเราสบายใจถ้าเรานอนหลับอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ลองไปลุยกันเองนะครับทีนี้มาดูกันในส่วนของหน้าตาเว็บไซต์ของ Gala นิดนึงนะครับโดยเราจะเข้ามาที่ในส่วนของ แอป ดอท กาล่า ดอท เกม ตรงนี้เนาะก็ทีนี้เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยเราจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับในครั้งแรกนะครับเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะยังไม่มี Account ใช่ไหมครับเขาจะให้เราล็อกอินก่อนเนี่ยหน้าตาของการล็อกอินมันก็จะประมาณนี้ครับอ่ะมันจะกดที่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับแล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีให้เรา create ตัว Account ให้เรากรอกชื่ออีเมลนะครับอ่ะชื่อที่เราต้องการที่จะตั้งเป็นชื่อของ Account เรา กรอก password นะครับแล้วก็มีตัว referral code ตัว referral code เนี้ยเนี่ยก็เพื่อนๆสามารถที่จะดูได้ลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวทั้งตัวลิงก์ของ Gala Game เองแล้วก็ตัว referral เองเนี่ย เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ตัวโพสต์คอมเมนต์ปักหมุดนะครับเพื่อนๆไปกรอกกันก็ได้ตัว referral code เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้แต่ผมถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็กรอกกันได้ครับโดยทีนี้นะครับผมได้อะไรจากการที่เพื่อนๆเนี่ยมาต่อตัว referral code ของผมนะต้องบอกว่าในข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยผมได้ในส่วนของอ่า sharing ขุดนะครับอัตราการขุดที่เพิ่มขึ้นนะจากเพื่อนๆนะก็คือเวลาที่เพื่อนๆสมัครหนึ่ง node เนี่ยสมมตินะซื้อ Gala Node หนึ่ง node นะครับผมจะได้อัตราการขุดมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับทีนี้อ่ะไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงเนี้ยที่มัน sharing node ตรงเนี้ย ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้นปีหน้า January เขามีการโหวตแล้วว่าเขาจะเอาออกนะครับถ้าผมอ่ะไม่ผิดนะโหวตล่าสุดคือเขาจะเอาออกครับดังนั้นเนี่ยมันจะได้ถึงประมาณเดือนอ่าต้นปีหน้าก็คือหมดแล้วนะครับจะไม่มีแล้วนะครับไอ้ส่วนของการ sharing node แต่ทีนี้ผมยังได้อะไรอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเขากำลังคุยกันอยู่ว่าในส่วนของคนที่เป็น referral code อาจจะมีกันในส่วนของตัว รางวัลอะไรอย่างอื่นที่อาจจะเป็น เอ็น เอฟ ที นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบที่ผมทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อาจจะมาสมัครตัว referral code ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ซื้อ node ก็ได้นะคนที่เล่นเกมก็ได้ครับสมัครตัวนี้เป็นผมไปเดี๋ยวมันอาจจะมีรางวัลอะไรให้เป็นรางวัลสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ผมก็ได้นะครับก็ถ้าชอบก็ลองลงให้ผมก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวซึ่งถ้าเกิดว่าเรากรอกเนี้ยครับเราก็ create account ไปเนาะเขาให้เรากรอกนู่นนี่นั่นอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของการที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมอธิบายทีละหน้านะครับก็เนี่ยนะในส่วนของ Gala Game เนี่ยหน้าแรกเนาะก็จะมีเนี่ยครับเขาก็จะมี display มีนู่นมีนี่มีนั่นมีขาย เอ็น เอฟ ที นะครับซึ่งมี เอ็น เอฟ ที เยอะมากเลยนะครับแล้วก็เนี่ยมีในส่วนข้อมูลข่าวสารอะไรซึ่งหน้านี้ไม่มีอะไรนะครับมาดูกันในส่วนของคนที่อยากจะไปซื้อ node บ้างนะครับโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะไปซื้อ node ใช่ไหมให้เรามาที่ตรงนี้เลยครับมาที่ node ตรงนี้นะครับเนี่ยเนาะแล้วก็มันจะมีคำว่าเนี่ยครับ get foundation node today ครับกด buy ตรงนี้นะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาซื้อตัว node ได้แล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งแสนสองพัน กาล่านะครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นราคา fix rate นะมันก็จะ fix อยู่ตรงนี้แหละที่บอกนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยมันก็จะ fix อยู่ประมาณ หกหมื่นนะครับถ้าเราคำนวณกลับมาณราคากาล่าปัจจุบันนะครับมันก็จะใกล้ๆเคียงกันทีนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็คือจะงงใช่ไหมว่าเฮ้ยแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้โอนเงินโอนกาล่าอะไรเข้ามาใช่ไหมครับมันจะโอนเข้ามายังไง ต้องบอกว่าเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าให้เรามาที่ตรง inventory ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมคลิกแยกออกมานะครับ inventory ตรงนี้เนี่ยก็ มันจะเป็นนั่นในส่วนของ balance ของเรานะครับนี่เนาะตอนนี้ผมก็โดน NFT ไปเยอะนะครับ แล้วก็นี่กาล่าผมเหลือไม่เยอะแล้วจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าโดนเอาไปซื้อ NFT หมดเลยนะครับก็เนี่ยโอเค เมื่อกดมาที่หน้า Inventory นะเราจะเห็นในส่วนของตัวนี้ครับที่เป็นกระเป๋ากาล่าจะมีกาล่าที่เป็นตัวกาล่าบล็อกเชนนะครับ Ethereum Blockchain ตรงนี้นะเห็นปะเขาเขียนว่า Ethereum Blockchain ซึ่งให้เรากดเข้าไปเนี่ยเราจะมีโค้ดที่เอาไว้รับนะครับเป็นเหมือน block address ของเราแหละเอาไว้รับตัวกาล่าครับเราก็แค่อะไรครับไปซื้อกาล่าไม่ว่าจะเป็นจาก Zipmex เองหรือจากตัวอ่า Binance เองโอนเข้ามาตรงๆที่นี่เลยนะครับมันจะมีตัว คิว อาร์ code อยู่นะครับก็ซึ่ง คิว อาร์ code ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้เนาะเราก็อาจจะสแกน คิว อาร์ หรือว่าเอา copy code ตรงนี้ copy ตัว คิว อาร์ ตรงนี้เนี่ยไป วางที่ Binance หรือว่าตัว Zipmex ที่เราต้องการจะโอนเข้ามาครับเป็น Ethereum Chain นะครับอันนี้บอกไว้ก่อน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Ethereum Chain เนี่ยนะครับเราก็ต้องมีในส่วนของค่าแก๊ส Ethereum ด้วยนะเราก็ต้องโอน Ethereum มาด้วยนะครับบางส่วนนะครับซึ่ง ในกาล่าเนี่ยต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนเราโอนบน Ethereum Chain ที่เป็นข้างนอกปกติเนาะในนี้เนี่ยค่าค่าแก๊สจะถูกกว่านิดหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นกระเป๋าของกาล่าโดยเฉพาะค่าแก๊สมันจะไม่ได้แพงเวอร์นะครับก็ตกประมาณแบบ ยอด transaction หนึ่งก็ตกประมาณ ห้าหกร้อย อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นหลักหมื่นเหมือนเหมือนเวลาเราไปเล่น OpenSea ไปเล่นอะไรข้างนอกนะครับก็อันนี้บอกไว้ก่อนอ่ะทีนี้นะครับเมื่อเรามีในตัวของเหรียญตัวกาล่าที่เราโอนเข้ามาใน Inventory เนาะครบแล้วนะครับตามจำนวนนะครับเราก็สามารถที่จะมาซื้อตัว Gala Node ได้จากตรงนี้แล้วนะครับก็เนี่ยครับก็คลิกไปแล้วก็เพิ่มจำนวนเงินให้มันถูกต้องเนี่ยอาจจะเป็นนะครับตามนี้เลยแล้วก็กด place อะไรเรียบร้อยยอมรับเงื่อนไขเขาให้หมดนะครับแล้วกด place order ไปนะครับเนี่ยพอกดซื้อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้ในส่วนของการที่เราสามารถจะดาวน์โหลด node เป็น license ในการดาวน์โหลดนะมาได้แล้วทีนี้นะครับพอเราดาวน์โหลด license ของตัว node ตัวนี้มาแล้วนะครับมันจะเป็นเหมือนโปรแกรมที่มาติดตั้งที่เครื่องของเรา มันจะขึ้นประมาณนี้ครับก็คือจะเป็นเนี่ยครับหน้าตาจะเป็นตัว Gala Game Node แบบนี้เลย เราก็เปิดขึ้นมานะครับเขาจะให้ทำการเราทำการล็อกอินแล้วก็กรอก password นะครับซึ่งเป็นรหัสล็อกอินกับ password เดียวที่เราต้องกรอกตอนที่เราสมัครนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยเข้ามาแล้วเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิด node run แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบนี้ผมเปิดให้ดูนี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ your node online อยู่เนี่ยครับมันก็จะเปิด node run เป็นคอมพิวเตอร์เราก็เปิดคอมพิวเตอร์นะซึ่ง วิธีของการเปิด node นะครับเขาให้เราเปิดอย่างน้อยเนี่ยเปิดหก หกชั่วโมงต่อวันนะครับซึ่งถ้าใครมีคอมแบบผมเนี่ยก็คือผมก็เปิดตั้งทิ้งไว้ทั้งวันอยู่แล้วเพราะคอมผมไม่เคยปิดอยู่แล้วครับอันนี้คือผมเปิดตลอดแต่ว่าอย่างคนที่อาจจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้มีคอมส่วนตัวหรือเปิดคอมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะใช้ในส่วนของ วี พี เอส ก็ได้ครับก็จะเป็นเหมือน Cloud Computer นะแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ได้เดือดร้อนเลยนะเพราะผมอยู่กับหน้าคอมจอเป็นหลักอยู่แล้วไงแต่กำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวอนาคตถ้าเราไม่อยู่บ้านบ้างเนี่ยเราต้องใช้ ตัว วี พี เอส บ้างแล้ว เดี๋ยวไว้ผมมารีวิวเรื่องตัว วี พี เอส ที่ผมใช้อีกทีแล้วกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับก็คือหลักการง่ายๆเลย คุณเปิดคอมคุณเปิด node นะครับ แล้วก็เปิดอย่างเงี้ยเปิดค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ เปิดค้างไว้ก็เนี่ยครับก็ครบ หก ชั่วโมงครับ เราก็จะได้เหมือนเราก็จะได้ในส่วนของรางวัลที่เป็นการได้กับกาล่าทุกวันประมาณนี้ครับ ในส่วน Gala Node ไม่มีอะไรมีแค่นี้เลย จบแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็ทุกวันก็เปิดวันละ หก ชั่วโมง เดี๋ยวเขาจะ reset นี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์พอถึงประมาณ เจ็ดโมงเช้าหรืออะไรเงี้ยก็จะ reset หนึ่งรอบแล้วก็จะเริ่มนับหนึ่งร้อยใหม่ทำอย่างเงี้ยวนไปทุกวันครับค่าไฟเองก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เสียอะไรเยอะนะเพราะมือเหมือนปกติอ่ะเหมือนเปิดคอมเราเล่นคอมปกติเลยนะครับนะครับทีนี้ไอ้ตรงกลางเนี่ยไอ้กาล่าที่มันเป็นรูปกล่องสมบัติตรงนี้นะครับสองอันนี้คือรางวัลที่ได้จากการขุดหรือการเล่นเกมนะครับมันจะมามาอยู่ตรงนี้ เราต้องโอนออกมานะครับเวลาเราโอนออกมาเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ตัวกาล่านี้กาล่าในบล็อกเชน Ethereum บล็อกเชนปกตินะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับก็จะมีอยู่เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที ที่ผมซื้อ อย่างตอนนี้ผมก็ซื้อมิรันดัสมา ซื้อมา สองตัวนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวกำลังดูตัวอื่นๆอยู่อีกเนี่ยครับก็ เดี๋ยวพาไปดูหน้า เอ็น เอฟ ที แล้วกันเนี่ยครับหน้า เอ็น เอฟ ที ก็จะเป็นในส่วนของ Store ตรงนี้นะครับก็จะมีเนี่ยครับจะมี เอ็น เอฟ ที ของหลายเกมขายมากเลย ซึ่งเนี่ยครับก็เราสามารถที่เลือกเกมอย่างเช่น Mirandus เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเหมือนเป็นเกม อาร์ พี จี อะครับตัวนี้ตัวเกมยังไม่ออกแต่เราสามารถที่จะเริ่มซื้อตัวละครได้แล้วนะครับก็มีตัวละครหลายแบบเลยนะครับก็ดูสิมีตั้งแต่ถูกนะครับแปดร้อยกว่ากาล่าจนไปถึงแบบแพงๆนะครับอย่างตัวที่ผมซื้อก็ประมาณเนี่ยครับตัว เนี่ยตัว Legendary ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้นะครับอย่างที่ตัวผมที่ซื้อไปตัวเมื่อกี้นะครับตัว Never Look ใช่ไหมครับเป็นตัว เอลนะครับก็ตัวนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน กาล่านะครับก็จะเป็นตัวที่แพง แต่ว่าแบบถูกๆเลยก็มีนะครับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเลยแบบเนี่ยเจ็ดแปดร้อยนะครับเนี่ยแบบแบบ common แบบ rarity นะครับเนี่ยเจ็ดแปดร้อยธรรมดาครับแบบเนี้ยก็มีนะครับหกเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็ลองมาเลือกตามความเหมาะสมดูนะครับแต่ว่าเนี่ยก็จะมีหลายเกมเลยมีตัว Spider Tank ใช่ไหมเนี่ยที่เป็นเกมรถถังนะครับเราสามารถเลือกตัวเนี่ยครับตัวรถถังของเราได้นะมีอาวงอาวุธมีอะไรต่างๆ หรือแม้แต่ตัวเนี้ยครับตัว Echo Empire ใช่ไหมครับที่เอ่อผมอะตอนแรกผมจ้องจะซื้อไอ้ตัวตัวถูกสุดนะครับแต่ว่าซื้อไม่ทันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมันก็มี เอ็น เอฟ ที อะไรมาให้เราเราผ่านเงินเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังเล็งๆตัวนี้เอาไว้อยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้กาล่าใน balance ไม่พอนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะโอนเข้ามาดีไหมก็เดี๋ยวขอไปนั่งคิดดูสักแป๊บหนึ่งครับอันนี้ก็แพงอยู่นะครับสองหมื่นกาล่านี่ก็เกือบสี่แสนนะครับก็ต้องต้องต้องคิดดีๆนิดนึง <laughs> โอเคทีนี้อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการในการที่จะซื้อตัว node นะจะซื้อตัว เอ็น เอฟ ที นะครับเนี่ยครับทีนี้อ่ะถ้าเกิดว่าอ่ะทีนี้มาดูกันในส่วนของตรงเกมบ้างเราก็คลิกมาที่หน้าเกมนะครับก็เนี่ยมันก็มีหลายเกมนะครับเนี่ยอย่าง Spider Tank อย่างอะไรเนี่ยตัว Town Star ตัวนี้สามารถเล่นได้ละแต่ Spider Tank ยังเล่นไม่ได้เงินนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนปล่อยตัว beta เนี่ย beta test มาให้เราเล่นก่อน แต่ต้องบอกว่า beta test ลื่นมากนะครับสนุกมากไปลองเล่นดูแล้วสนุกเลยนะครับแล้วก็หลาย ๆ ตัวเองก็ยังจะเป็นตัวที่ ขาย เอ็น เอฟ ที ก่อนนะครับเนี่ยนะตัว Echo Empire ตัว Middle Dust ตัว Fortify เนี่ยก็เป็นขาย เอ็น เอฟ ที ก่อนยังไม่ได้มีให้เล่นนะครับเนี่ยก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับตัวเกมเนี่ยเพื่อนๆมาลองเล่นดูกันได้เลยนะครับไม่มีอะไร เนาะก็เนี่ยจะซื้อ เอ็น เอฟ ที ก็เหมือนกันซื้อ เอ็น เอฟ ที ก็เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับเนี่ยนะสมมุติจะซื้อ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็ต้องมีกาล่าโอนมาอยู่ใน balance หน้าเมื่อกี้แหละที่อยู่ใน Inventory นะครับมีกาล่าโอนมามีค่าแก๊สแล้วก็กดเนี่ยครับกดซื้อปกติเลยนะครับถ้าแก๊สเนี่ยเราสามารถจะช้าๆก็ได้หรืออัดเต็ม speed เลยก็ได้แต่ไม่ค่อยต่างนะครับเนี่ยเนาะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับอ่าจะไว้กลางๆก็ได้นะครับเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อีเทอร์นะครับแล้วก็เนี่ยกดโอนได้เลยแต่ว่าผมไอ้นี่ไม่พอเนาะผมตัวกาล่าไม่พอครับก็ซื้อไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันของผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ประโยชน์ได้ไอเดียกันเนาะในการตัดสินใจต่อว่าเราจะลงทุนในส่วนของ Gala Game ไหมจะลองเข้ามาเล่นไหมตัวเกมผมว่าลองเข้ามาเล่นได้ครับใช้ต้นทุนอย่างตัว Spider Tank อย่างเงี้ยแม้แทบไม่มีต้นทุนเลยถ้าชอบเองเนี่ยก็มาลองดูได้ผมว่าสนุกนะตัวนี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลในส่วนของกาล่าที่ผมเตรียมมานะครับแล้วผมก็ไม่รู้อธิบายเข้าใจหรือเปล่าแต่ผมพยายามที่จะอธิบายในภาษาของผมที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่อยากจะมาลองเล่นเกมนะครับก็สมัครได้เลยตัวกาล่าใช้ต้นทุนในการเล่นไม่เยอะนะครับอย่างตัว Spider Tank เองเนี่ยก็มาลองเล่นฟรีๆได้เลยครับอันนี้ไม่ได้เสียอะไรเลยนะเข้ามาลองเล่นก่อนได้เลยนะครับตัว Star Town น่าจะมีหลายคนทำคลิปเวลาสามารถไปดูได้นะครับผมเองก็ยังไม่ได้ศึกษาตัวนี้จริงจังเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนของตัว Spider Tank เนี่ยแต่ว่าในส่วนของคนที่สมัครเข้ามา Account ตรงนี้นะครับผมแนะนำนะตัว Referral Code นะใช้ของผมก็ได้นะครับหรือจะใช้ของคนอื่นก็ได้นะแต่ถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ยครับจะไปใช้ Referral ของเพื่อนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยเพราะว่าจริงๆถ้าไม่ใช้ Referral เนี่ยผมเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าเสียดายนะครับเพราะว่าเอ่อเราอาจจะมันมันเหมือนไม่มีประโยชน์เลยไงอย่างเนี้ยก็คือยังยังได้ประโยชน์บ้างอย่างเงี้ยครับก็คือให้คนอื่นให้เพื่อนหรือให้ใครอย่างเงี้ยยังได้ประโยชน์บ้างแต่ว่าถ้าสมัครไปเลยเราก็จะเหมือนจะเป็นเดี่ยวๆไปเลยนะครับก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กรอกด้วยแล้วกัน <laughs> แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและไงพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สำหรับวันนี้สวัสดีครับ